พาน้องมาขึ้นเขาเทื่อแรกครับมื้อนี้ บ่เคยขึ้นเขาขึ้นเขาปักเทื่อแรกเลย เปิดซิงเลย เปลี่ยน หม้องนี้มันสิลงไปอยู่แป๊บหนึ่ง หม้องนี้สิลงไป
ดันขึ้นเลยว่ะ
เออดัน สิวูบลงนี้คราวหนึ่ง
ไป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  ก็บ่ไหวเลย
บ่หม้องหั้นมันเป็นหลุม
เอาบ่ไหว
เจ็ด เดี๋ยวรอมันตกลงจักหน่อย เดี๋ยวถ่ายมันลงก่อน ใส่หก
อ๋อ
เดี๋ยว มันลงก่อน ใส่ห้า ใส่สาม เหยียบไปเลยเหยียบไปเลย เหยียบไปก่อนเหยียบไปก่อน ขึ้นสามไปก่อน จังหวะมันตึกกว่าหันนี่ ว่านี่คันบ่มีรถเฮาออกเลนเฮาออกเลนสอง คันบ่มีรถว่าหันนี่เฮาต้องออกเลนสองมันจั่งบ่ตึกหั้นนะ หลุมมันอันนี้แฮง เลี่ยงรอบไปจัก1,200ประมาณ1,200
1 3 2 7
เรียงรอบไปก่อน เดี๋ยวยังไปซับสองอยู่อันนั้น เขาเกียร์สองมันนี่
เข้าได้วะ
เขาเออเขาเลย
โอ้กี่ที่
<laughs>
เออ
ไปไป <laughs> ถือแค่ซีนวะ <laughs> เกือบซ้อนเนาะ เลี่ยงรอบ1,200มันนี่1,100 1,100 1,100 1,200อย่าเล่นรอบสูง อย่าเล่นรอบสูง เออประมาณเนี้ยคอยไปมันแล่นในซ้ำแม่รถนั่น <laughs> สุดเนินเลยบัดนี้ จนหอดหม้อ5 บาทพุ่นล่ะ บ่ยังขึ้นแค่สามก็ขึ้นได้อยู่แต่ว่ามันต้องไปซับอยู่หม้อ5 บาทเหยียบใส่ หม้องเนินคันรอบมันสิตกเราก็เหยียบใส่ พอรอบมันลั่นแล้วเราก็ อันเลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงไว้บัดนี้ คันรอบบ่นิ่งเวลาแดดๆแรงๆนั่น ความร้อนมันสิขึ้น ความร้อนมันสิแล่น แต่ว่าคันเราเล่นรอบนิ่งๆไปนี่มันสิ ความร้อนมันสิบ่ขึ้นนะ บางคนเขาเฮ็ดเลทยากๆรถเขาก็ใส่เขา ก็อันขึ้นเกียร์สองเนี่ย บางคนก็เล่นรอบพัน 1,100หม้องใดมันต่ำหม้องใดเราว่ามันบ่เนินเราก็เล่นรอบพัน 1,100คันเห็นว่าเนินข้างหน้าเราก็เหยียบใส่มันจัก1,200จั่งซี้นะ ไปเอาสุดเลยบัดนี้